เฮอร์สตาร์ จี นะคะ คือสารไดโนทีฟูเรน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ GR แบบเม็ดทรายใช้ง่าย ป้องกันกำจัดทั้งเพลี้ยหนอนด้วง ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของประเทศไทย ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบในแปลงปาล์มน้ำมัน ตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนถึงอายุประมาณ สอง ปี คือแมลงศัตรูพืชตระกูลด้วง ไปกัดกินบริเวณยอดอ่อนของใบปาล์มน้ำมัน รวมทั้งเจาะทำลายยอดที่ยังไม่คลี่ทำให้ใบใหม่ของปาล์มน้ำมันไม่สมบูรณ์ เราสามารถใช้เฮอร์สตาร์ จี เพื่อป้องกันกำจัดปัญหานี้ได้ค่ะ เฮอร์สตาร์ จี นะคะ คือสารไดโนทีฟูเรน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ GR กลุ่ม สี่ เอ Nitroguanidine แบบเม็ดทรายใช้ง่าย ป้องกันกำจัดทั้งเพลี้ยหนอนด้วง เหมาะสำหรับใช้รองก้นหลุม และหยอดยอดออกฤทธิ์แบบดูดซึม จากรากไปยอดและจากยอดลงมาราก อัตราการใช้ในการหยอดยอดและรองก้นหลุมคือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยสามารถสอบถามมาได้ทางกล่องข้อความนะคะ Esteemintertrade คุณภาพคู่เกษตรกรไทย ขอบคุณค่ะ
Esteem นั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทยจะ